อ่ะฮัลโหลฮัลโหลมาท่านผู้ชมไปกันต่อนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้อัดไว้ก่อน นะครับไม่ใช่ตอนเช้านะท่านผู้ชมนะครับทุนเห็นไหม ถ้าดูคลิปเมื่อวานคลิปสุดท้ายจบจะเหลือ 14,000 พอดีเป๊ะเนี่ย 14,000 กับ 700 นิดๆเนี่ยตรงเป๊ะท่านผู้ชม ก็คือเท่ากับว่าเราเล่นต่อนะครับผมอ่ะผมจะเบ็ดสัก70แล้วกันนะท่านผู้ชมนะไป Fortune Tree ท่านผู้ชมวันนี้ สู้ต่อนะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับอุ้ยจะเข้าฟรีแล้วเหรอ เอาจริง ยังไม่มาครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะแบบไหนนะผู้ชมนะปั่นไปก่อนนะ น่าจะใส่หมดหน้าตักนะสำหรับคลิปนี้น่าจะพอแล้วนะครับผมถ้ารู้สึกว่ามันไม่มาก็จะสู้สุด นะครับเพราะว่าคลิปเมื่อวานเราเล่นแบบว่า safe นะถ้าลายเกมไม่ดีเราพอใช่ไหมแต่วันนี้ผมจะเอามันให้สุดเลย นะเดี๋ยวดูกันว่าจบยังไงท่านผู้ชม แล้วก็รอบบ่ายก็เป็นทุนน้อยแล้วนะครับ รอบบ่ายเป็นทุนน้อยแล้วนะครับหลักพันต้นๆนะ 1,000 หรือไม่ก็หลักร้อยแล้ว เพราะเราไม่ได้ทำมาเลยนานแล้วนะครับสำหรับทุนน้อย โอ้เงียบมากนะจริง ถ้าแตกนอกนี้มันจะแตกยังไงวะไหลเหรอ ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้ โอ้โห ไป <coughs> ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับอย่าไปเล่นตามอย่าทำตามผู้ชม มาเดี๋ยวเราจะเติมเบ็ดกันสักหน่อยนะครับไปเบ็ดร้อยไปอู้ คูณแค่ไหนอยู่ที่คูณแค่ไหน คูณ5ได้ใช้วะ จัดไป800ท่านผู้ชม 14,000 ที่มา ว่าไงต่อไปเบ็ดร้อย สวย 2,200 คืนทุนอยู่นะครับผู้ชม โอเค ไหลไป คูณ5มา ไม่มีครับ ยังไม่เข้าฟรีนะถึงตรงนี้ โอเค เราต้องเพิ่มเบ็ดแล้วทุกคนนะครับ 14,000 แล้วตอนนี้ผ่านไป4กับ5นาที หายไปแค่ 2,000 นะ อยู่ในกรอบอยู่นะ รู้สึกว่า ไม่ได้เสียเยอะนะครับ ว่าเราเบ็ดแพงนะ เบ็ด100เนี่ย ไป200 แพงกว่าเดิมอีกเท่านึง บอกเลยว่าใส่สุดเอาไป30หมุนก่อน เข้าฟรีเถอะวะ มาแล้ว โอ้มีวายนะ แต่ไม่เชื่อมให้ ซองนี้2รอบ 2อันเนี่ย 2-3 รอบแล้ว ไป เติมไปต่อนะครับ เอ็ดไปเลย 200 โอ้ ไม่มีฟรีเกมเลย แล้ว โอ้โห เหลือ 5,000 ไวไปนะผู้ชม ไวไปนิด ต้องลดเบ็ดนะ ไม่ลดนี่หมดนะ ต้องลดเบ็ดนะ ไม่ลดนี่หมดจริงนะครับ หมดยืด โอ้โหเยี่ยมไม่เข้าเลยว่ะ ฟรีเกมยังไม่มาเลย นี่เล่นแบบไม่ได้ฟรีเกมเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ใจร้อนจริง วัดเบ็ดให้ดูกันเป็นไงอะ เรียบร้อยนะครับ ฟื้นไหม โอ้จะได้ใช้ไหมคำพูดว่ายังอยู่ ไม่อยู่ ใครบอกยังอยู่ ไม่อยู่แล้ว หมดยุทธ นี่วายมาเชื่อม โอ้โห ไอซองนี่2ตัวบ่อยมาก มาดิ ดอกนี้ยังไง ไม่ไหวว่ะ เรียบ